สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนป .ห้า ทุกคน วันนี้เรามาทบทวนบทเรียนกันต่อนะคะ อ่าวันนี้ครูจะทบทวนเรื่องของการหารจำนวนนับกับทศนิยมนะคะ อ่าการหารที่ตัวตั้งเป็นทศนิยมแล้วตัวหารเป็นจำนวนนับนะคะ ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายหาร ข้อนี้ หกจุดสามห้า คือตัวตั้งนะคะ และตัวหารก็คือ ห้า นะคะ อ่าแล้วก็เอามาตั้งหารเหมือนกับเราจะหารจำนวนนะคะ ตั้งหารยาว อ่ะครูเขียนจุดรอไว้เลย เพราะว่านักเรียนจะได้ไม่หลงลืม จุดตรงนี้ จุดของคำตอบกับจุดของตัวตั้งจะต้องตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวหน้าก็จะเหลือแต่เลขหกนะคะ เราก็จะนำตัวหารคือห้าไปดูว่าห้าหารหกมันจะได้กี่ครั้ง ห้า หนึ่งครั้งได้ห้า ห้า สองครั้งได้สิบ เพราะฉะนั้นห้าหารหกก็ได้แค่หนึ่งครั้งนะคะ ห้า หนึ่งครั้งจะได้ห้า แล้วก็นำมาลบกัน หกลบห้าก็จะเหลือหนึ่ง ดึงเลขสามลงมานะคะ ต่อไปก็หารอีกนะคะ ห้า กี่ครั้งจะได้ใกล้เคียงกับสิบสาม แต่จะต้องไม่เกินสิบสามนะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า นักเรียนก็ท่องสูตรคูณไป แสดงว่าตัวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ ห้า สอง สิบ เอา สิบสาม ลบสิบ ก็จะเหลือสามนะคะ ทีนี้เหลือตัวเลขที่เรายังไม่ได้ดึงลงมาก็คือเลขห้า เราก็ดึงลงมานะคะ ก็จะกลายเป็นห้า ก็คือสามสิบห้า แล้วก็นำห้าไปหารอีก ห้า อะไรจะได้สามสิบห้า ก็คือ ห้า เจ็ด สามสิบห้า แล้วก็ลบกันเหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นก็คือผลหารก็จะคือตัวนี้นะคะ หนึ่งจุดสองเจ็ด เราก็ตอบ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะคะ เห็นไหมง่ายมากเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างอีกข้อนึงนะคะ หนึ่งจุดสามแปด หารด้วยสาม ทีนี้ตัวตั้งมีค่านิดเดียวเองไหมคะ หนึ่งกว่าๆเอง แต่มาหารด้วยสาม อ่า เราก็ตั้งแล้วก็เติมจุดแบบที่ครูว่านี่เป็นเทคนิคนะคะ อ่า ทีนี้สามหารจำนวนนับข้างหน้าก็คือหนึ่ง ทีนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าหนึ่งอ่ะมันมีค่าน้อยกว่าสาม เพราะฉะนั้นก็ได้แค่ศูนย์ครั้ง ทีนี้เราก็เลื่อนตัวนี้ไปเป็นสิบสามเลย สามอะไรจะได้สิบสาม ก็คือสาม สี่ครั้งได้สิบสอง สามลบสองก็จะเหลือหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงเลขตรงนี้หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะคะ ก็หมดไป ก็จะดึงเลขแปดลงมาตรงนี้ อ่า ก็จะกลายเป็นสิบแปด สามอะไรจะได้สิบแปด ก็คือสาม หก สิบแปด ลบกันก็จะเหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตัวที่เราได้ข้างบนนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสี่หก เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ เอาตัวอย่างสักข้อหนึ่ง ศูนย์จุดหกแปด หารด้วยสอง อ่า ทีนี้เราก็ตั้งหาร สองหารศูนย์ โอ้นี่ยิ่งน้อยไปใหญ่เลย ต้องไม่ได้แน่นอนนะคะ เราต้องใส่ศูนย์ครั้ง และเลื่อนไปเป็นหก สองอะไรจะได้หก เพราะตรงนี้ไม่มีเลขนะ ถ้ามีตัวเลขเราก็จะคิดตัวนี้ด้วยนะคะ แต่ตรงนี้มันไม่มีเราก็จะคิดแค่หก สอง สามครั้งได้หกพอดี เพราะฉะนั้นลบกันก็จะหมดไปเหลือศูนย์ ดึงเลขแปดลงมาแล้วก็หารอีก สองกี่ครั้งจะได้แปดก็คือสอง สี่ แปด ลบกันเหลือศูนย์ เห็นไหมคะ จบแล้ว ก็จะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดสามสี่ ง่ายมาก ดูนะคะ อ่า นี่ภาระงาน วันนี้คนที่เข้าเรียนวันนี้ จริงๆเขาน่าจะส่งครูแล้วล่ะ ครูยังไม่ได้ตรวจนะ เดี๋ยวรอครูว่างครูจะตรวจ แล้วส่งคืนให้นักเรียนดูนะคะ ว่าผิดตรงไหน ตอนนี้ใครที่ไม่ได้เข้าเรียนวันนี้ วันนี้น่าดีใจมากเพื่อนๆเข้ามาเยอะเกือบครบทุกคนแล้ว ใครที่ยังไม่ได้เข้าเรียนนะคะ นักเรียนก็ อาจจะมีความจำเป็นหรือว่าอาจจะติดธุระอะไรแบบนี้ ก็ขอให้ติดตามดูคลิปของครูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำงานให้ทันเพื่อน อันนี้เป็นภาระงานที่สี่นะคะ ทำข้อหนึ่งถึงข้อหกเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ยากนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งครูในไลน์ส่วนตัวหรือ Messenger ส่วนตัวนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ภาระงานของเรียนก็มีแค่นี้นะคะ หลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ